สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับ
ก็วันนี้นะครับพี่ไม้เนี่ยทำการโมรถของเรานะครับ นี่สวยปะล่ะ
เป็น จีก้านะครับผมเป็นจีก้าดั้มเกษตรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปขนหญ้าไปให้วัวนะครับขนหญ้าไปส่งฟาร์มวัวนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปขึ้นหญ้ากันก่อนทุกคนหญ้าก็อยู่ที่ฟาร์มนะครับ
ครับพี่ เดี๋ยว ให้ เดี๋ยวให้พี่ไม้นำครับทุกคน
ที่เขาปลูกหญ้าขาย
เตอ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 
ไป มาเดี๋ยวเราออกรถกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับ
เออลูกของเราจอดไว้ด้านหน้านี่เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อลูก
<laughs> เมื่อกี้ฟ้าแลบครับเมื่อกี้
ฝา <laughs> แลบ เดี๋ยวพี่ใจเย็นผมไม่รู้ทางเข้าพี่เดี๋ยวผมไปเอาลูกก่อน
<laughs> เดี๋ยวเรารอน้อยเกมก่อนโอ้ยคนเดินก็เดินไม่ดูเลยแม่
มันเดินทะลุรถเราเลยนะพี่รู้เปล่า เพราะมันคือวิญญาณพี่
มันเดินทะลุรถเราเลยอะ
เพราะมันคือวิญญาณพี่เพราะฉันคือวิญญาณ
เดี๋ยวเรารอน้อยเกมก่อนครับทุกคนน้อยเกมกำลังกลับรถอยู่
ที่ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนขึ้นมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตาย
<laughs>
นะพี่
ไปเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปเลย นี่โอ้โห
อู้เลี้ยวมาเลยมากไป
แล้วทางเข้าฟาร์มเขาก็โอ้โหรกซะเหลือเกินนะครับ
ทางเอาไว้อะ
อันนี้เขาไม่ตัดหญ้าออกนะทุกคนเพราะว่าเขาจะเก็บหญ้าไว้ให้ยาวๆนะครับแล้วก็ตัดหญ้าขายทีเดียวนะครับ
โอ้ตรงนี้มีอะไรเนี่ยพี่ไอที่โล่งๆนี่คืออะไรให้เราทำอะไรได้บ้างที่โล่งๆเนี่ยพี่
<laughs> ตรงไหนนะ
ไอที่โล่งๆอะพี่
ลงในฟาร์มนะที่อันนี้เปล่าเป็นลานหญ้าหรือเปล่า น้องเกมเอาพ่วงมาด้วยครับของเราไม่ได้เอาพ่วงมานะครับผม เขาเอา3 คันรถนะครับทุกคน
พ่วงยังไม่ได้ทำสีครับ รถพี่ไม้ไม่ได้ทำสีพ่วงยังไม่ได้ทำสียังอยู่ในอู่อยู่เลยครับตรงนั้น
<laughs> ป่ะ
รอผมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับทุกคน
พี่เสียงม้าพี่
เดี๋ยวเรารอในเกมฮะ
มีคนดูดม้าอยู่ในนี้พี่เสียงม้าฮี่ฮี่เลยพี่
โอ้โหตายแล้ว ฮี่เลยหญ้าอยู่ในฟาร์มนะครับผมนี่หญ้าอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเรารอเจ้าของฟาร์มมาเปิดประตูนะครับแล้วเราก็เอาหญ้าขึ้นรถนะครับผม นี่ครับน้อยเกม
รถหล่อครับ
ไปแล้วรถหล่อครับรถหล่อโอ้โหเป็นไงโคตรเท่ คอกสูงครับทุกคน นี่โน่นไปแล้วน้อยเกมไปแล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมขึ้นหญ้าเสร็จแล้วกันนะทุกคนไป เอาล่ะตอนนี้เราก็ขึ้นหญ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ
พี่ไม้ พี่เดินหน้ามาหน่อยพี่ผมขอถ่ายรูปคู่หน่อยพี่
บึ๊บนี่ เอาหญ้าไปให้วัวนะครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่เดินหน้าไปให้
นี่ทุกคนนี่ยากขึ้นวัวครับดูรถพี่ไม้
เอ้ย ลืมสตาร์ทรถ หญ้าเต็มคันเลยทุกคน
มาแล้วพี่โอเคพอพอพอจอดจอดโอเคได้ละเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปก่อน
ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยทุกคนไปทางฟาร์มวัวนะครับผม ไปส่งฟาร์มวัวนะครับ แบบนี้เล่นจนชำนาญเส้นทางแล้วอะเกม
พี่ไม้ไปมารอเราเลยทุกคน อะไรนะพี่
แบบนี้เราเล่นจนชำนาญเส้นทางแล้วอะ
อ๋อพี่
เฮ้ยมีเสียงเขียดด้วย
ไม่ได้ อ๋อพี่ไม่ได้เอา follow me มาเหรอพี่ <laughs> หรือว่าจะก่อรถสักหน่อย
เออ อ๋อลืมน่าจะลืม แบบนี้ไม่ได้เล่นนาน
ว่าจะเป็นเด็กเกาะ ว่าจะเป็นแมปเด็กเกาะเบาะสักหน่อย
เดี๋ยวเราออกทางถนนใหญ่นะทุกคน
รถพี่ไม้เอามาแต่ตัวแม่ทุกคน พี่ไม้เอามาแต่ตัวแม่รถพี่ไม้นี่จะเร็วกว่าเรานะทุกคนออกตัวเร็วกว่าเรานะ
นี่ เดี๋ยวไปทางถนนใหญ่
เราขนหญ้านะครับตรงนั้น เด็กเดินหญ้าทุกคน
เด็กเดินหญ้า <laughs> ไป
โอ้โอ้พี่พี่พี่โอ้ยเกือบคว่ำเกือบไปแล้วรถผม
เดี๋ยวเราทิ้งน้อยเกมไว้กลางทางเราเหยียบหนีครับ
โอ้โหรถพี่ไม้เอามาแค่ตัวแม่ครับทุกคนพี่ไม้โคตรได้เปรียบเลยทุกคน
โอ้โหตอนนี้รถเราวิ่งโคตรไวอ่ะทุกคนเร็วมาก เหยียบทีนี่มี100อ่ะเนี่ยทางตรงอ่ะโอ้โหเป็นไง
พี่พี่พี่พุ่งแล้วผมพุ่งแล้วนั่นไง ว่าแล้ว รถผมขับเร็วก็ได้
เอาละครับตอนนี้มุมมองรถผมน่าจะล็อกแล้วนะครับผมตอนนี้
แล้วพี่พี่พี่มาช่วยผมหน่อยพี่
<laughs> อ้าว
พี่วาร์ปมาช่วยผมหน่อย
แล้วเกมรถคว่ำเหรอ
ใช่พี่เอาอ๋อพี่ไม่ได้เอามือมาด้วยเหรอที่ดึงรถมาด้วยเออมาอยู่มาอยู่ผมนึกว่าไม่ได้เอามา
อ้าวได้ไหมได้ไหมไหนไหน
ได้อยู่พี่ได้อยู่
แล้วพี่ไปไหมนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคหลบบังเกอร์
เดี๋ยวเราแอบข้างทางรอน้อยเกมก่อนครับน้อยเกมประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมรถคว่ำ
หนัก รถผมหนักมากรถ
<laughs>
ขนเยอะครับทุกคนรถหนักนะ ผมบอกแล้วรถผมใช้ความเร็วบ่ได้
ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับ
รถผมใช้ความเร็วบ่ได้นะทุกคนนะ
<laughs> รถคว่ำนี่คือนิดหน่อยใช่ไหม
ไม่นิดหน่อยพี่เกือบคว่ำชนเลยพี่
เดี๋ยวขอเก็บรูปก่อนระหว่างทาง
ชนไออะไร barrier
ก็เก็บรูปนะครับผม
พี่ไม้อยู่ด้านหน้าเราครับทุกคน แน่พี่ไม้ แต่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 
เกมตูดพี่เกมตูดพี่อย่า
แต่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  ผมเบรกแล้วผมชะลอแล้วพี่
<laughs> ไปแล้วเราได้เวลา
รถขนหนักกับรถเราอะ
พี่จะไปถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเปิด GPS แล้วทุกคน
เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเอาพี่ตรงไปนิดหน่อยพี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงปั๊มอะพี่เลี้ยวซ้ายตรงปั๊ม
ใช่ไหม
แล้วเลี้ยวขวาลงซอยพี่ใช่ไม่ยากไม่ไกลไม่ไกล
จำไม่ได้ว่าฟาร์มมันอยู่ตรงไหน
ผมต้องชะลอแต่ไกลเนี่ยเบรกรถคันนี้ไม่ค่อยดีนะพี่
<laughs> ใช่ ต้องไปทำเบรกใหม่ซะแล้ว อ๋อเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา
เราทะลุปั๊มไม่ได้ด้วยโอ้โหตายตาย
อ้าวฟาร์มมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ ใช่หรือเปล่า อ๋อ
นะพี่
เราต้องเลาะข้างทุ่งนาไปนี่เกม เห็นไหม ฟาร์มมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไหนพี่ผมยังไม่รู้ทางเลย ผมยังไม่รู้ทางเลยพี่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมยังไม่รู้ทางเลยพี่
ไอ้ทางตรงเนี้ย ที่มันมีแผ่นปูนรองอยู่เนี่ยเห็นไหม มาแล้วครับโอ้เก็บ
เออผมเบรกอยู่พี่ผมพยายามเบรกอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางเข้าหน้างานก็ยากแท้
อย่างดีที่เขาปูแผ่นปูนไว้ให้ นี่
เก็บรูปสักหน่อยละกันทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เข้าไปในฟาร์มหรอพี่
ใช่ เอามาส่งฟาร์มวัวครับทุกคน แล้วเราจะเลี้ยวพ้นไหมนี่
ต้องเข้าทางไหนพี่ เข้าไปเทในนี่หรอผมว่าเทตรงล็อกนี้ไม่เหรอพี่ล็อกนี้เขาก็กันไว้อยู่นะ
ไม่รู้อ่ะมัน
เวลาเขาตัก
เป็นล็อกที่อันนี้ไม่ใช่เหรอเป็นล็อกที่ทางรถเข้าไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ล็อกนี้เขาเอาไว้ให้สำหรับรถตักพี่แบบว่าเราให้เขามาแบบว่าเรามาเทผลผลิตตรงเนี้ยพี่เสร็จแล้วปุ๊บรถตักมันก็จะมาตักพี่
อ๋อ
ไอเนี้ยคือล็อกเก็บ <laughs> ไอเนี่ยคือล็อกเก็บของพี่ไว้เข้าไปไหนอะ
ที่เข้ามาด้านหลังฟาร์มแล้วอ่ะ
พี่ไว้ไปเทในตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมเทตรงนี้ นี่ครับทุกคน
เนี่ยจริงๆแล้วมันมีที่เทอยู่นะเกมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นล็อกให้เลยอ่ะ <laughs> เนี่ย
เดี๋ยวผมไว้เทตรงนี้
มันเป็นช่องเลยอ่ะ มาแล้วครับย่างมาแล้วครับ
เนี่ยล็อก
ย่างให้งัวนะครับผม
ซูโม่สายแบกครับรถเราครับ เสียงอะไรอะอ๋อเสียง นี่ถอยยังไงไม่ให้ชน
ตรงนี้เทไม่ได้เกมพี่ต้องกลับไปหาเกมอีกแล้ว
<laughs> ตอนนั้นเทไม่ได้เลยพี่
<laughs> แม่นแล้ว เทไม่ได้นี่
เขาบอกว่าฟาร์มนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาหญ้านี้ไปให้ควายระหว่างทางนะครับพอดีว่าเขาจะมีขนไปที่อุดรนะครับทุกคนครับ
พี่กำลังกลับไป ไปไกลแท้ เกมเทแล้วเหรออ๋อเขาให้เทตรงนี้เหรออู้พี่นี่โง่จริงเลยพี่เนี่ย
ใช่พี่ ใช่ เอ้ย มันมี barrier อยู่ตรงนี้จะเป็น barrier กันไว้อยู่
นี่
โอเคตอนนี้เราก็เทเสร็จแล้วนะฮะทุกคน
กำลังเทครับผม
เดี๋ยวเราว่าจะจอดพักอาบน้ำอยู่ที่นี่นะครับน่าจะได้นอน น่าจะได้ค้างคืนที่นี่นะทุกคนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานอีกนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปจอดก่อนนะทุกคนหาที่จอดก่อน
<laughs> พี่รู้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีค้างคืนที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีเราอาจจะได้ขนด้วยนะครับทุกคนครับ เขาน่าจะให้เราไปขับด้วยนะ
เอาไม่คันนี้ไม่มีท้ายตบ
นี่ ตรงนี้จะเป็นไอ้ตรงขึ้นวัวนะครับที่ขึ้นวัวตรงนี้นะทุกคนนะ นี่เห็นรูปวัวป่ะทุกคน
เกมอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่ถ้าพี่ขับลงมาพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพี่
เกมเที่ยวฟาร์มเหรอ
นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับรถรอนะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นที่ขึ้นวัวนะ
เดี๋ยวเรารอขนขี้วัวนะครับ นี่ เดี๋ยวเราต้องขับไปรอในนี้นะทุกคน
นี่เดี๋ยวผมรอตรงนี้แหละเพราะว่าอาจจะได้ขึ้นวัวช่วยเขานะครับรถเราเป็นรถแรงนะทุกคนนะ รถแรง
นี่
ใครจะแซงได้นี่ทุกคน
รอขนขี้วัวครับผมพรุ่งนี้
นี่รถพี่ไม้อยู่ในนี้ รถพี่ไม้อยู่ในนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเจ้าซูโม่ของผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ จุ๊บๆ